เชื่อหรือไม่นะครับแรม Hyper Fury นะครับของ Kingston นะนี่เลยนะครับเป็นตัวนี้เลยสีแดงสวยๆนะครับตอนนี้ราคาเขาลงมากนะครับจาก สองร้อย ต้นๆนะครับสองใบแดงนะครับสองใบแดงต้นๆนะครับอันไหนที่เพื่อนๆสั่งมานะครับใส่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับเอากล้องหน้าเลยนะครับนี่เลยนะครับอันดับแรกนะอ่ะผมพอดีผมมีบอร์ดลอยๆอยู่เขาเรียกบอร์ดลอยๆถอดมาแล้วนะโอเคนะครับมาดูวิธีกันนะครับ โอเคนะครับพอได้แรมมานี่สังเกตดูร่องนะครับทั้งเพื่อนๆที่กำลังอัพนะปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องให้สนิทนะครับแล้วดูร่องตรงนี้นะครับนี่ นะครับให้ตรงกันนะครับตัวนี้เป็นอ่า Kingston Hyper แปดจิกนะครับแปดจิกนะครับสองใบแดงต้นๆนะครับสองใบแดงต้นๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับนี่นะครับสั่งมาได้เลยมาใส่นะครับถ้ามีร่องตรงนี้เพิ่มนะสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยบัตรพันหกนะครับเลือกได้เลย นะครับสำหรับบอร์ดที่ Gen สองขึ้นไปนะนะครับใช้ได้เลยนะครับ นะครับทักมาสอบถามนะครับติดตรงไหนนะครับก็ ใส่ได้ไหมบัตรเท่าไหร่นะครับตัวเก่าเท่าไหร่วิธีการอ่านค่านะครับมาทักมาสอบถามกันโอเคเนี่ยครับก็กดซ้ายนะครับแล้วก็กดขวานะครับร่องตรงนะต้องร่องเขี้ยวตรงๆด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องเทสใช้งานได้เลยนะครับดูแรมดูบัสอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะดู ยากหน่อยนะครับนี่มันตัวมันเล็กนะครับอาจจะต้องใช้แว่นส่องนะครับแว่นส่องนะครับขยายดูนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจจิ้มที่ตะกร้านะครับก่อนสินค้าจะขึ้นนะนะครับเขาจัดโปรกันอยู่นะครับนี่นะครับถูกถูกถูกนะครับโอเคกดที่ตะกร้าครับ